โอ้โห สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่าน เปิดมาก็เห็นเลยว่าเป็นคือเกมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานนะครับ <laughs> ไม่รู้เลยครับว่าล้อเลียนเกมอะไรนะครับกับ RussianPunk สองพันเจ็ด โอ้เป็นเกมที่เก่าเหมือนกันนะ สองพันเจ็ด เลยนะครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะทำมาล้อเลียน ซึ่งเกมนี้นะครับวันวางจำหน่ายอยู่ที่วันที่เอ่อสี่พฤศจิกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีที่เอ่อในส่วนของ Cyberpunk สองพันยี่สิบเจ็ด เปิดตัวมานะครับ ซึ่งผมก็ลงคลิปไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือเกมนี้ทำมาก่อนครบหนึ่งปีของ Cyberpunk สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเอง ไม่ใช่ Cyberpunk มันคือ Cyberpunk ซึ่งเกมก็น่าจะดูค่อนข้างปั่นพอสมควรครับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห what the fuck <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้และ patch ล่าสุดของเกมนี้ตั้งแต่วันที่ แปด นะฮะ เหมือนเหมือนลงเกมมาปุ๊บ อัพ patch ทีเดียวแล้วก็เลิกเลยไม่ทำอะไรแล้ว <laughs> โอ้เกมสองกิกเลยนะ ก็ไม่เล็กนะ ซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไปครับ ลุย Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ มาแล้วว่ะ Red Tower ว่ะ เฮ้ย ฮะ อะ อะไรวะ เฮ้ย Welcome ด้วย มีเรื่อง language อ๋อ มีภาษาอังกฤษ ไม่มีตั้งค่า ไม่มีอะไรเลย คือพี่เข้าเกมมาก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว Welcome gongza แปดแปด back to สองพันเจ็ด โอ้ ย้อนกลับไปหลายปีเหมือนกันนะ ไหนกด new game ครับ เฮ้ย มีเนื้อเรื่องเลยครับ <laughs> เออ เกมราคาเต็ม ยี่สิบ กว่าบาทนะ อะไรวะเนี่ย คือเราอยู่บนยานอวกาศเหรอครับ นี่คือเรือดาวเสาร์ เอ๊ะ ไม่ใช่อ่ะ มันตรงกลางมันเป็นหมุนๆน่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เรากำลังแบบพุ่งเข้าไปเหรอ อุ้ย what what ตัวอะไรวะน่ะ <laughs> อะไรวะน่ะ อ๋อ เหมือนเราวาร์ปมา อ๋อ เราเราหมดเราหันไม่ได้ด้วยนะ โหอลังการมากนะครับ <laughs> อลังการจัดๆเลย ว้าว โอ้โห เขาก็ตั้งใจทำเหมือนกันนะ เฮ้ย เปิดประตูเข้าไปเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอฟเฟกต์อลังอ่าอ๋อนึกว่าจะเดินชม what what ทำไมเราสีชมพูดำๆอย่างนั้นน่ะสิบสาม สี่ สอง ห้า สี่ คือเหลือเวลาแค่นี้เหรอครับ
Время на исходе.
Time to running out อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรครับเพื่อน
Другого выбора нет.
ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว โอ้โห ภาษารัสเซียมาเลยครับผม โหแล้วเพลงอย่างเล้าหลือ มันเล้าหลือมาก แล้วผมต้องทำอะไรฮะ เล้าหลือขนาดนี้ โหลด
Активировать протокол ностальгии.
Active Nostalgia Protocol Protocol Nostalgia ทาราเอ่อ Nostalgia Nostalgia ใช่ไหม Nostalgia เออ นั่นแหละ อะไรอ่ะ เฮ้ยมันเพลงมันเล้าหลือนะวะ <laughs> เอ้า อ๋อ คือต้องออกจากตรงนี้เหรอครับ What เอ้า แล้วก็ตัดจบอย่างนี้เลยอ๋อ
Что?
What เฮ้ยปูตินว่ะ
Снова этот сон?
ฝันอีกแล้วเหรอ เอ้ย ฝันอีกแล้วนะ ฝันว่าโอ้โห Collect them all อุ้ยเดินช้าด้วย อันนี้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห อันนี้คือ อุ้ย เก็บกระดาษด้วยอ่ะสกายเป็นเกมผีไปแล้วครับตอนนี้ Find him หามัน อ่า ผมหากระดาษก่อนนะ อันนี้คือ เอฟ เอส เอ็ม นี่คืออะไร ฮือ เราต้องหากุญแจมา อ้าว อุ้ย อุ้ย what อะไรเนี่ย ตกใจ เอ้า นี่มันเกมผีแล้วครับ โอ้โห แล้วหมอนอย่าง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมนี่ตกใจเลย โอ้ นี่กุญแจนี่ไง เฮ้ย ที่ตกใจเลย เอากลายเป็นเกมผีไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาอันนี้ก็เข้าน้ำปะ ไม่ใช่ อันนี้เป็นทางออกปะ เฮ้ย Stop eating หยุดกินได้แล้ว นะ เก็บกุญแจก่อน เวลาใกล้ไปเรื่องวัด อะไรกันเนี่ย ไซเบอร์พัง เอ้ย ไม่ใช่ RussianPunk แหละ Stop eating เปิดประตู เปิดได้ไหม ว้าว อันนี้เขาเขียนว่าอะไรอะ I love hentai <laughs> อะไรเนี่ย วิ่งไม่ได้ด้วยนะ คือเดินได้อย่างเดียว อุ้ย what เปิดประตูเข้าไป เปิดประตูเข้าไป jump scare แน่ๆเลยยิ้มอย่างเงี้ย กด กดเข้าไปแล้วหันหลังก็ฟับ อ้าว ไม่มี มันจะมีอะไรโผล่มาอีกไหม อุ้ย อ๋อ warp มา what what the hell นั่นมัน อะไรกันครับ เนี่ย
Какого черта? Ты кто, блядь, такой?
แกคือใคร what
Вставай, пора вернуться в две тысячи седьмой.
ลุกขึ้น มา ถึงเวลาที่จะกลับไปปี สองพันเจ็ด แล้ว What อ๋อมีมีการเปิดเนื้อเรื่อง เอา โอ้โหเกมมีเนื้อเรื่องนะฮะโทษทีเออคุ้มอยู่ยี่สิบสามบาทเนี่ย ก็คือเราจะออกเป็นประตูวาร์ปอะครับ วัดทำไมตัวเรามัน เออ นี่ตายปะเนี่ย แกรู้ไหม วันนี้ฉันอ่านไม่ทัน ในที่สุดฉันก็มีเอ่อสามารถหยุดอพอคาลิปส์นี้ได้แล้ว I <laughs> already have a punk ด้วย คืออะไรขยับไม่ได้เหรอ ทำไมตัวเรามันนอนนิ่งเหมือนโอ้โหแล้วดูแต่งโอ้โหสีสัน น่าจะล้อแบบจอห์นวิกแหละเอ้ยมันแล้วจะเคียนูรีฟแหละ <laughs> fuck you อะไรวะเนี่ยเกมมันปั่นอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โห เกิดมาวะ นายยังไม่ตายเหรอ เออ อ๋อเรามันนอนอยู่บนโซฟา เออ fuck you bitch อ่า เฮ้ย ดูขึ้นมาแล้ววะวิ่งหนีปะ วิ่งหนีปะ ทำไมตัวละครเรามันเดินช้าจังวะ โอ้โหเขย่าย่อย่อย่อได้ด้วยอ่า กด E ได้ปะ Who are you แกเป็นใคร My name is อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะไซ ไซดอยูกา ฉันคือนักท่องเวลา อ่าฮะ เป็นความหวังสุดท้ายของเหล่ามนุษยชาติ Basically just like you แบบนายอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยนายหมายถึงอะไรอ่ะ นายน่าจะรู้เกี่ยวกับ อ๋อ December สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองเหรอ เอ่อ no ฉันไม่ ฉันไม่รู้อ่ะ เพราะว่านายและฉันต้องหยุดมัน ต้องหยุดเขา ต้องหยุด เอ่อ เราต้องกลับไปที่ปีสองพันเจ็ดและช่วย first cheesy เอ่อ โอเค เฮ้ย เกมมันมีเนื้อเรื่องเหมือนกันนะ โอเคครับ เอ่อ dollar for ยี่สิบห้ารู great choice อ่า โอเค เฮ้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะนะ กลับไปปี สองพันเจ็ด นะ ก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ เรามาเล่นเอาปั่นๆอยู่แล้ว เออ ไม่ต้องจริงจังอะไรครับ เอ้ย แต่เกมก็ดูจริงจังนะ โอ้ เกมมันก็ดูแบบมีอะไรให้ให้ให้เล่นน่ะ ครับ กลับมาแล้วว่ะ เรากลับปีสองพันเจ็ด แล้วครับ เกมนี้เราต้องทำ part หนึ่ง part สองไหม <laughs> ไม่ต้องหรอกมั้ง โห เกมแบบ แต่จริงๆ ตอนแรกนี่คือเกมผีมากๆเลยครับ แล้วมันก็อยู่ดีก็ เฮ้ย teleport ว่ะ เฮ้ย ลงมา เฮ้ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยการ warp อะไรเนี่ยอ่ะแล้วนี่ เอา วัดเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเบาไม่มีเบาเสียงเกมด้วยปรับไฟล์วิวได้นะฮะ อ่าโอเค นี่คือกว้างสุดแล้วเนาะ reload ว่ะ วัด โอ้โหแล้วใส่เสื้อรักปูติเอ้ยอะไรเนี่ยเพื่อนเอ้ยอยาอยา เฮ้ย reload เอ้ยเปลี่ยนปืนไม่ได้เหรอ เฮ้ยอยาโอ้โหเสียงเพลงนี่อย่างดัง เออบอกเลยว่าอุ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ยวิ่งได้ด้วยวิ่งได้วิ่งได้ เออเออเออมา อ๋อบวกตังเหรอนี่อะไรเนี่ย โอเค reload เออ pistol what อันนี้คืออ๋อเป็นเป็นฉี่แหละนะฮะอ่า อ๋อมันมีเลือดบอกด้วยอุ้ย reload อุ้ยเตะโดนได้ไงวะ โอเคตาย สิบตัวสวย ยังไม่หมดอีกเหรอโอเค วิ่งได้แป๊บเดียวใช่ไหม reload อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยไอ้มันระเบิดตัวเอง อะไรวะเนี่ย what มันจะระเบิดตัวเอง ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโอเคอะไรวะเนี่ย <laughs> เอออะไรกันมีอะไรกัน ผมต้องเข้าในบ้านปะ ไม่ต้องออกมาแล้วเพื่อนเราต้องเข้าปะเข้าไม่ได้ด้วย reload เออ เฮ้ยนี่เข้าได้ปะเข้าไม่ได้ เออเปลี่ยนปืนไม่ได้เหรอเป็นปืนกระบอกเดียวเหรอ เฮ้ยข้างหลังไปได้ปะวะ เราไปว่าเอ้ยมันมันเหมือนมีตังอ่ะผมว่าน่าจะต้องใช้ตังค์ซื้ออะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ยนี่มันเหมือนไอ้ ที่ตัวละครเรามันมาเลยนี่หว่า ปะวะ ไม่ใช่แล้วเราเอาปืนมาจากไหนวะ เดี๋ยวต้องยิงให้หมดเดี๋ยวต้องยิงให้หมดดูก่อนดูก่อนสำรวจสำรวจแมปก่อน อ๋อวิ่งมี stamina เอาอะไรมาจากไหนอะมาจากไหนมาจากไหน อะไรอะคือมอนมันมาเรื่อยๆเหรอ โอ้ my god เปลี่ยนปืนไม่ได้ด้วยนะ อะไรวะเนี่ย โอเค อุ้ยมันระเบิดตัวเองได้ด้วยวะ นี่คืออะไรอะแดงๆนี่คืออะไรอะเราต้องโดดเข้าไปไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยระเบิดตัวเองแล้วจะตายแล้วเนี่ยผมจะตายแล้วเนี่ย มันเข้าไปไม่ได้เหรอ นี่ปะนี่ไงทางเข้าปะแดงๆเนี่ย ใช่ปะ อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะ โอ้ my god เนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้จะตายแล้ว พวกนายเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ my god เออ reload เออ อย่าเดินเก๋าได้ไหมเพื่อนอ้า มันไม่มีบอกเลยว่าให้ไปไหนต่อไม่มีเลยครับไม่มีอ้าวอ๋อจบแล้ว อะไรอ่ะ เชอร์รี่บาเซอร์ what โจ๊กเกอร์ อะไรอ่ะ ตัวร้าย โอ้โหใส่กางเกงเดินโจ๊ก อะไรอ่ะ เปิดตัวตัวร้ายเหรอครับ โอ้โห เฮ้ยมันออกอ๋อมันออกมาจาก ไอ้กำแพงนี่เหรอ เฮ้ยใส่ชุดด้วยวะ อาดิดาส
Ну все, пацаны, аниме?
ฮะ Go Pink Queen แล้วผมมีปืนกระบอกเดียวเองเหรอ ไหนอะอยู่ไหนอะคุณมาแล้ววะ ปืนเป็นไรปืนนี้ไม่โดนเลย เฮ้ยยิงไม่เข้าเลยเหรอฮัลโหล ยิงไม่เอาเข้าเข้าอยู่เข้าอยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยยิงหัวไม่เข้าวะ อะไรวะเนี่ย อะไรเพื่อนทำอะไรเราแค่เดินถอยหลังนะอุ้ยมันเตะมันเตะ โอ พี มันเตะ โอ พี อุ้ยอย่า ต้องมี step นิดนึงต้องมี step นิดนึงฮึบ อุ้ยมันเตะแล้วมันโกงมันโกง ดูมันเตะดิ โกงไปหรือเปล่าฮัลโหล อย่าโอ้แล้วจะตายไม่ได้วันนี้ถามจริง โอ้โดนทีเดียวผมตายแล้วเนี่ยโอ้ มัน โอ พี อีกแล้วมัน โอ พี มัน โอ พี อย่า อุ้ย อย่าโอ้ยเดี๋ยวจี้จะหมดแล้วอย่าอุ้ยตาเอ้า วัดอะไรอ่ะ ฮะ ร่างสองเห รอ
Ну все, дружочек, тобі пизда.
ภาษาภาษารัสเซียนี่หว่า อุ้ยวิ่งเป็นไฟฮัลโหล อะไรกันวะเนี่ย เย้ย โอ้จะตายจะตายผมจะตายแล้วครับโอ้ มันวิ่งไม่หยุดวิ่งไม่หยุด โอ้ถอยก่อน โอ้ my god ต้องค่อยๆต้องแบบบริหาร stamina ดีๆอ่ะเย้ย จะตายแล้วเนี่ยผมอ่ะ โอ้ย จะตายแล้วยาเออ โอ้มันกระทืบซ้ำมันกระทืบ ฉันตายแล้วเหรอเอาสรุปมันบังคับผมตายเหรอ What เอา อะไรอ่ะ เอา ลุง อะไรอ่ะ คืออะไรเป็นทางเหรอ เฮ้ยเกมมันก็ปั่นใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือผมต้องไปหาลุงเหรอ ลุงผมตายแล้วตัวเมื่อกี้แม่งตัวแล้วก็ไม่รู้ What is this place เอ่อเรียกว่า อะไรเนี่ย emptiness เหรอ เอ่อ shop อ๋อมา shop อ๋อคือต้องตายแล้วมา shop ของ อ๋อ เนี่ย shotgun แล้วก็ buy ammo ไป อ๋อโอเคคือตายมาเพื่อ shop ของ shop ของแล้วก็ไปลุยต่อ อ๋อเกมมันเป็นอย่างนี้ นี่ไงแล้วก็ออกรูนี้มาแล้วมันก็จะปิด อ๋อ what นี่ไงสลับปืนได้แล้วอ่าโอเค นี่ไง shotgun อ๋อโอเค <laughs> เออแล้วก็คือเราต้องฟาร์มเวลเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยตอนเจอลุยบอสเลยแล้วกันฮะ ไอตัวนี้คือตัวมาฟาร์มเงินเว้ยอ่าโอเคอย่าโดน damage จากมันก็พอฮะ เรียบร้อยมันเปลี่ยนร่างแล้ว โอเคผมว่าพอจับจุดบอสได้ก็ไม่ยากแล้วล่ะครับแต่เราจะเริ่มใช้ลูกซองยิงมาแล้ว <laughs> เพราะว่า damage จะได้แรงหน่อยฮะ ขอลองหน่อยดิขอลองหน่อยดิวะ เอออุตส่าห์อุตส่าห์ไปซื้อมาเออ เออมามาโอ้แรงอยู่ reload ทีเดียวเต็มด้วยนะ เย้ย โอเคระยะนี้อัด อัดหน้าไปดิครับ เออมาได้อยู่ อึ๊บ reload อัดไปดิครับอัดไปดิครับ เออ เอออัดหน้าไปดิครับผม reload มาอืมอัดมาอัดมา ขอให้เข้ามาขอให้เข้าหูจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ยเกินครึ่งหลอดแล้วเนี่ย มันมีร่างต่อไปป่าวะ ถ้าร่างต่อไปแบบเอ่อถ้าร่างต่อไปมันแก้ผ้าเนี่ยผมคงต้องต้องเอาออกนะทุกคน เดี๋ยวบินนะเออ เออเฮ้ยตายเถอะเพื่อนเอาเติร์ดติดต้นไม้ เออ เออโอเค จับจุดได้แล้วจับจุดได้แล้ว ฮึบอุ้ยโดนแล้วว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว Go Pink Queen มันต้องมีตัวอะไรแปลกๆแน่ๆเลยเชื่อผมดิ โอเคมา ตายแล้วเพื่อนอ่าโอเคผมผมรู้จังหวะมาละมันมาเตะปุ๊บถอยเลยนะครับมันก็จะเตะไม่โดน อ่าโอเคมันจะมีท่านี้มาเราก็ถอยไปอีกหน่อยนึงอ่าแล้วมันจะเตะปุ๊บถอยมาอ่าไม่ยากไม่ยากโอเค ลูกสองอัดลูกสองอัดอีกทีนึงขออีกทีนึงเออตาย อืม the king the king is dead long live the king อืมซ้ำด้วยซ้ำศพโหได้ตังค์สองหมื่น โอเค ก็คือ จบละอ่ะจบแล้วเฮ้ยจบแล้วเหรอ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ายังมีตัวอะไรแปลกๆมาอีกอะ What อะไรอีกอะ ฮะ เอเลี่ยนนะครับ What <laughs> โอ้โห อะไรอะมันไปขับรถมาชนผมเหรอเอาแล้ว อันนี้คือกลับมาอันเดิม อ๋อมันมาหา ตัวผู้หญิงเมื่อกี้เหรอครับ มันมากินน้ำเหรอ อะไรวะ What ปีสองพันเจ็ดมันมีขนาดนี้แล้วเหรอครับ ฮะ ไปกันใหญ่แล้วครับผม อะไรเนี่ย คืออะไรดูศพเหรอ นี่คือศพที่ผมยิงตายนะครับ จริงๆมันไม่ควรจะมีอะไรในฉากไว้แต่คือผมยิงตายแล้วศพมันไม่หาย <laughs> อะไรอะดูขึ้นไป อ๋อเขาได้กลับบ้านหรือเปล่า อ๋อได้รับการปลดปล่อย อ่า เอา อะไรต่อ อันนี้ตายแล้วใช่ไหม เราต้องไปสำรวจตรงเมื่อกี้เปล่า อุ้ย what ตกใจ <laughs> ยิงพี่แกก็มา เฮ้ย นี่มัน
Ебучие инопришеленцы.
ไอเอเลี่ยน
Снова спиздили мой блейзер.
เอา what เอาลุงก็คงไม่ใช่คนเหมือนกันแหละฮะ what อ๋อโอเคนึกว่าต้องยิงนะ อะไร steal the blazer ไปเหรอ อ้าวแล้วทำไงต่อดี เอ่อ go to วาร์ปอีกแล้ว What คือมีหลายด่านเหรอครับเกมนี้ อะไรวะเนี่ยอ่าโอเคงั้นผมขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับกับรัสเซียพัง นะฮะรัสเซียพัง <laughs> สองศูนย์ สองพันเจ็ดนะฮะก็เป็นเกมที่งงๆดีนะครับก็หลักๆก็คือเกมมันมีแค่แบบว่าเออลุยไปด่านๆมีเนื้อเรื่องไปแล้วก็น่าจะไปแบบเก็บเป็น wave ๆไปถ้าเกิดตายแล้วเราก็เอาไปซื้อปืนใหม่มาจัดการอะไรอย่างนี้นะผมคิดว่าอ่าโอเควันนี้วันนี้แล้วกันถ้าใครอยากลองซื้อมาเล่นก็ลองซื้อมาดู <laughs> เกมมันก็มีแค่นี้แหละผมว่านะโอเคถ้าอยากดูต่อก็ลองคอมเมนต์กันมาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ